แล้วก็ ผักนะคะ ผักก็มีสะระแหน่หัวหอมผักชีฝรั่ง ผักแพรวนะคะ หัวหอมก่อนนะคะ แล้วกุ้งลงไปเลย ก็กุ้งเต้นหนี เราก็จะใส่มะกอกไปหนึ่งลูกนะคะมะกอก ตำใส่มะกอกจะได้หวานๆนะคะ ตอนต่อไปก็ปลาร้านะคะเหยาะปลาร้า ปลาร้านิดหน่อยนะคะ ข้าวคั่วนะคะ พริกป่นนะคะ ชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ผักนะคะ ผักแพรวผักที่เราหั่นไว้นะคะใส่ให้หมดเลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วนะคะเดี๋ยวสิไปคุยนะคะ กุ้งเต้นนะคะ